สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าจะมาเล่าเรื่องประวัติวันวิสาขบูชาค่ะ พูดถึงวันวิสาขบูชานะคะ เชื่อว่าทุกคนนะคะน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ว่าเป็นวันพระใหญ่ค่ะ เป็นวันที่เรานะคะไปเวียนเทียนกันที่วัดค่ะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าของเราก็จะมาเล่าถึงประวัติวันวิสาขบูชาให้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ วันวิสาขบูชานะคะ นับว่าเป็นวันสำคัญสากลนะคะ ทางพระพุทธศาสนาค่ะสำหรับชาวพุทธทุกนิกายทั่วโลกเลยค่ะ เป็นวันหยุดราชการนะคะในหลายๆประเทศ อีกทั้งนะคะยังเป็นวันสำคัญในระดับนานาชาติค่ะ ตามข้อมตินะคะของสมัชชาใหญ่ค่ะ แห่งสหประชาชาติ เนื่องจากนะคะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดค่ะในพระพุทธศาสนานะคะ สามเหตุการณ์ก็ได้แก่ การประสูติ ตรัสรู้ และก็ปรินิพพานของพระพุทธโคดมค่ะ ซึ่งทั้งสามเหตุการณ์นี้นะคะ ได้เกิดขึ้นตรงกัน ณ วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกค่ะ หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะค่ะ แต่ต่างปีกันนะคะ ชาวพุทธนะคะจึงถือว่าเป็นวันที่รวมการเกิดเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ยิ่งค่ะ และเรียกการบูชาในวันนี้ว่าวิสาขบูชา ย่อมาจากวิสาขปูรณมีบูชาค่ะ หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ประวัติวันวิสาขบูชาในประเทศไทยนะคะ จากหลักฐานค่ะ พบว่าวันวิสาขบูชาค่ะ ได้เริ่มขึ้นครั้งแรกนะคะ เมื่อสมัยสุโขทัยเป็นราชธานีค่ะ ซึ่งสันนิษฐานว่าได้รับแบบแผนนะคะ มาจากลังกา เมื่อประมาณปีพศสี่สองศูนย์ โดยพระเจ้าพาติกุราชค่ะ กษัตริย์แห่งกรุงลังกานะคะ ได้เป็นผู้ประกอบพิธีวิสาขบูชาขึ้นค่ะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา นับจากนั้นนะคะ กษัตริย์แห่งลังกาพระองค์อื่นๆ ก็ได้ถือปฏิบัติประเพณีวิสาขบูชานี้สืบต่อกันมาค่ะ ส่วนการเผยแพร่นะคะ เข้ามาในประเทศไทยนั้น อาจเป็นเพราะเมื่อสมัยสุโขทัย ประเทศไทยนะคะ มีความสัมพันธ์ด้านพระพุทธศาสนาค่ะ กับประเทศลังกาอย่างใกล้ชิด จะเห็นได้ว่านะคะ มีพระสงฆ์จากเมืองลังกาหลายรูปค่ะ เดินทางเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ และนำการประกอบพิธีวิสาขบูชาเข้ามาปฏิบัติในประเทศไทยด้วยค่ะ ซึ่งการปฏิบัติพิธีวิสาขบูชาในสมัยสุโขทัยนั้นนะคะ ได้มีการบันทึกเอาไว้ในหนังสือนางนพมาศ สรุปใจความได้ว่า เมื่อถึงวันวิสาขบูชานะคะ พระเจ้าแผ่นดิน ข้าราชบริพารทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายใน ตลอดทั้งนะคะ ประชาชนชาวสุโขทัย จะช่วยกันประดับตกแต่งพระนครค่ะด้วยดอกไม้ พร้อมกับจุดประทีปโคมไฟนะคะ ให้ดูสว่างไสวไปทั่วพระนครค่ะ เป็นเวลาสามวันสามคืน เพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ขณะที่พระมหากษัตริย์นะคะ และบรมวงศานุวงศ์ก็ทรงศีลค่ะ และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆ ครั้นตกเวลาเย็นนะคะ ก็เสด็จพระราชดำเนินค่ะ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และนางสนองพระโอษฐ์นะคะ ตลอดจนข้าราชการทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในค่ะ ไปยังพระอารามหลวง เพื่อทรงเวียนเทียนรอบพระประธานค่ะ ส่วนชาวสุโขทัยนะคะ จะรักษาศีล ฟังธรรม ถวายสลากพัด สังฆทาน อาหารบิณฑบาตแด่พระภิกษุสามเณร บริจาคทานแก่คนยากจน ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ค่ะ ต่อมานะคะ ภายหลังจากสมัยสุโขทัย ประเทศไทยค่ะ ได้รับอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ไม่มีปรากฏหลักฐานค่ะ การประกอบพิธีวิสาขบูชา จนกระทั่งนะคะ ถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ รัชกาลที่สอง ปีพศสองสามหกศูนย์ค่ะ พระองค์นะคะ ทรงมีพระราชดำริที่จะฟื้นฟูพิธีวิสาขบูชาขึ้นใหม่ค่ะ โดยสมเด็จพระสังฆราชนะคะ สำนักวัดราชบูรณะ ถวายพระพรให้ทรงทำขึ้นครั้งแรก ในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำ สิบห้า ค่ำ และแรมหนึ่งค่ำ เดือนหก ปีพศสองสามหกศูนย์ค่ะ โดยให้จัดนะคะ ทำตามแบบอย่างประเพณีเดิมทุกประการค่ะ เพื่อให้ประชาชนนะคะได้ทำบุญ ทำกุศลทั่วหน้ากันค่ะ อีกทั้งการรื้อฟื้นพิธีวิสาขบูชาขึ้นมาในครานี้นะคะ ถือว่าเป็นแบบอย่างปฏิบัติในการประกอบพิธีวิสาขบูชา ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ วันวิสาขบูชานะคะ เป็นวันที่ระลึกถึงวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานค่ะ ซึ่งตรงกับวันเพ็ญนะคะ เดือนวิสาขมาสเดือนหกค่ะ บรรจบกันทั้งสามคราว ได้แก่ เช้าวันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ปีจอ ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ทรงประสูติที่พระราชอุทยานลุมพินีวัน ซึ่งตั้งอยู่นะคะ ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์ค่ะ กับเทวทหะค่ะ เช้ามืดวันพุธขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ปีระกา ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปีนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมีพระชนอายุได้ สามสิบห้า พรรษาค่ะ ณ ใต้ร่มไม้ศรีมหาโพธิ์ ริมแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ภายหลังจากการออกผนวชได้ หก ปีค่ะ ปัจจุบันนะคะ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าพุทธคยาค่ะ เป็นตำบลหนึ่งนะคะ ของเมืองคยา แห่งรัฐพิหารประเทศอินเดียค่ะ ภายหลังจากการตรัสรู้นะคะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงออกประกาศพระธรรมวินัยค่ะ และโปรดเวไนยสัตว์นะคะ เป็นเวลา สี่สิบห้า ปี เมื่อมีพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา พระองค์นะคะก็เสด็จดับขันธปรินิพพานค่ะ เมื่อวันอังคารขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีมะเสง ณ สารวโนทยานค่ะ ของมันกษัตริย์ เมืองกุสินารา แคว้นมัลละนะคะ ปัจจุบันอยู่ในเมืองกุรุสีนคระ รัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดียค่ะ เนื่องจากเหตุการณ์สำคัญทั้งสามเหตุการณ์นะคะ เกิดขึ้นตรงกันในวันเพ็ญเดือนหก ชาวพุทธนะคะ จึงเรียกการบูชาในวันนี้ว่า วันวิสาขบูชาค่ะ ซึ่งหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนหกค่ะ บางแห่งนะคะอาจเรียกว่าวันพระพุทธเจ้าหรือพุทธชยันตีค่ะ วันวิสาขบูชานะคะ ถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่งค่ะ ที่ชาวพุทธทั่วโลกจะมารวมตัวกันเพื่อจัดพิธีทำบุญใหญ่ หรือจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลระลึกถึงพระพุทธเจ้า โดยในฐานะที่วันวิสาขบูชานะคะ ได้รับการยกย่องให้เป็นวันสำคัญของโลก เมื่อวันวิสาขบูชามาถึงนะคะ องค์การสหประชาชาติ ณ มหานครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา จะมีการอัญเชิญนะคะ พระเจดีย์วิสาขบูชานุสรณ์สากลโลก ประกาศบูชาวันวิสาขะ ภายในนะคะ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ประดิษฐานอยู่นะคะ ณ สำนักงานใหญ่ องค์การสหประชาชาติ เป็นการถาวร และเปิดให้ประชาชนนะคะ เดินทางเข้ามาสักการะค่ะ ในประเทศไทยนะคะ นอกจากพุทธศาสนิกชนจะเดินทางเข้าวัดบำเพ็ญกุศล ถือศีลฟังธรรมแล้วนะคะ ยังนิยมการปล่อยนกปล่อยปลา และก็เวียนเทียนรอบพระอุโบสถค่ะ ในช่วงค่ำนะคะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอีกด้วยค่ะ เมื่อวันวิสาขบูชามาถึงนะคะ พุทธศาสนิกชนชาวไทย นิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้า และตลอดวันนะคะ ก็จะมีการบำเพ็ญกุศลความดีอื่นๆค่ะ เช่นนะคะ ตั้งใจรักษาศีลห้า ศีลแปด งดเว้นการทำบาปทั้งปวงค่ะ ทำบุญถวายสังฆทาน ให้อิสระทาน หรือการปล่อยนกปล่อยปลา ฟังพระธรรมเทศนานะคะ รวมถึงเดินทางไปเวียนเทียนรอบพระอุโบสถค่ะ ตั้งแต่ช่วงเย็นกันเป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะเริ่มทำการเวียนเทียน พุทธศาสนิกชนนะคะ ควรร่วมกันกล่าวบทสวดมนต์ และคำบูชาค่ะ ในวันวิสาขบูชา ซึ่งโดยปกติตามวัดต่างๆนะคะ จะจัดให้มีการทำวัดสวดมนต์ก่อนค่ะ ที่จะเริ่มเวียนเทียน ส่วนใหญ่นะคะ นิยมปฏิบัติพิธีการเวียนเทียนกันอย่างเป็นทางการ มีพระสงฆ์เป็นผู้นำเวียนเทียนค่ะ ในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาหรือ สองทุ่มนะคะ โดยบทสวดมนต์ที่พระสงฆ์นิยมสวดก่อนเริ่มการเวียนเทียนนะคะ ที่มีทั้งบาลีและคำแปลตามลำดับดังนี้ค่ะ บทบูชาพระรัตนตรัย บทนมัสการน้อมน้อมบูชาพระพุทธเจ้า บทสรรเสริญพระพุทธคุณค่ะ บทสรรเสริญพระพุทธคุณ สวดทำนองสรพัญญะ บทสรรเสริญพระธรรมคุณค่ะ บทสรรเสริญพระธรรมคุณ สวดทำนองสรพัญญะค่ะ บทสรรเสริญพระสังฆคุณค่ะ บทสรรเสริญพระสังฆคุณ สวดทำนองสรพัญญะค่ะ บทสวดเนื่องในวันวิสาขบูชา เมื่อสวดจบแล้วนะคะ ก็จะมีการจุดธูปเทียนค่ะ และถือดอกไม้เป็นเครื่องสักการะบูชา จากนั้นนะคะจึงเดินเวียนรอบปูชนียสถานสามรอบค่ะ โดยในขณะที่เดินนะคะ พึงตั้งจิตให้สงบ พร้อมสวดระลึกถึงพระพุทธคุณด้วยการสวดบทอิติปิโสรอบที่หนึ่งค่ะ ระลึกถึงพระธรรมคุณด้วยการสวดสวากขาโตรอบที่สองค่ะ และระลึกถึงพระสังฆคุณค่ะ ด้วยการสวดปฏิปันโนรอบที่สามค่ะ จนกว่าจะเวียนครบสามรอบ เมื่อเดินเวียนครบแล้วนะคะ ให้นำธูปเทียนดอกไม้ค่ะ ไปบูชาตามปูชนียสถานนะคะ จึงเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติวันวิสาขบูชาค่ะ ถ้าชอบนะคะก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ